ทอดปลาทูตำน้ำพริก ต้มผัก ลวกสะเดาต่อ
ลวกผัก ตำน้ำพริกทอดปลาทูนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ลวกสะเดาซื้อมาแต่วัด
ซื้อสะเดามาแต่วัด วัดสวนแก้วเขาเจ้าขาย ตลาด
ลวกแป๊บเดียวก็เอาขึ้นเลย ตำน้ำพริกปลาทูเด้อ เอาพริกมาคั่ว มื้อนี้ตำน้ำพริกปลาทูพี่น้อง คั่วเสร็จแล้วก็มาตำนะจ๊ะ ตำพอหยาบๆเอาปลาทูใส่เลยจ้ะ
เอาปลาทูใส่ที่ไหน
ตำมื้อนี้ก็สิตำน้ำพริกแห้งๆบ่ใส่น้ำ ตำน้ำพริก ปรุงก็ใส่บักนาวกับน้ำปลาแค่นี้นะจ๊ะ ผงนัว
ใส่น้ำปลาใส่มะนาวแค่นี้จบ
ปรุงแค่สามอย่าง แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า กินได้แล้ว ตำน้ำพริกปลาทูง่ายๆแต่อร่อย
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเด้อ มากินนำข้อยเด้อจ้ะ กับข้าวง่ายๆแต่อร่อยน้ำพริกปลาทูลวกผัก